นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอน้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาส แม่พ่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอน้อมกราบพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป เจริญธรรมมายังสิกขมนา สามเณร เจริญพรยังญาติโยม วันนี้วันศุกร์ที่ 3 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 อาตมาภาพพระภิกขุณีภูริทัตตา จะได้น้อมนำพระสูตรจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย นวกนิบาต เล่มที่ 23 หน้าที่ 465 ข้อที่ 17 กุลสูตร ว่าด้วยตระกูล ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์ 9 ประการนี้ ภิกษุภิกษุณียังไม่เคยเข้าไปหา ก็ไม่ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้ว ก็ไม่ควรนั่งใกล้ องค์ 9 ประการอะไรบ้างคือ ตระกูล 1 ต้อนรับด้วยความไม่เต็มใจ 2 ไหว้ด้วยความไม่เต็มใจ 3 ให้อาสนะด้วยความไม่เต็มใจ 4. ปกปิดของที่มีอยู่ 5. ของมากแต่ถวายน้อย 6. มีของปราณีตแต่ถวายของเศร้าหมอง 7. ถวายโดยไม่เคารพ ไม่ถวายโดยเคารพ 8. ไม่ไปนั่งใกล้เพื่อฟังธรรม 9. ไม่ยินดีภาษิตของภิกษุภิกษุณีนั้น ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์9ประการนี้แล ภิกษุภิกษุณียังไม่เคยเข้าไปหา ก็ไม่ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปแล้วก็ไม่ควรนั่งใกล้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์9ประการ ภิกษุภิกษุณีไม่เคยเข้าไปหา ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้วควรไปนั่งใกล้ องค์9ประการอะไรบ้างคือ ตระกูลต้อนรับด้วยความเต็มใจ 2. ไหว้ด้วยความเต็มใจ 3. ให้อาสนะด้วยความเต็มใจ 4. ไม่ปกปิดของที่มีอยู่ 5. มีของมากก็ถวายมาก 6. มีของปราณีตก็ถวายของปราณีต 7. ถวายโดยเคารพ ไม่ถวายโดยไม่เคารพ 8. นั่งใกล้เพื่อฟังธรรม 9. ยินดีในภาษิตของภิกษุภิกษุณีนั้น ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ตระกูลที่ประกอบด้วยองค์9ประการนี้แล ภิกษุภิกษุณียังไม่เคยเข้าไปหา ควรเข้าไปหา หรือเข้าไปหาแล้วควรไปนั่งใกล้ กุลสูตรที่7จบ เอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี โปรดเมตตาขยายพระสูตรให้แจ่มชัดด้วยเจ้าค่ะ กราบนิมนต์
เรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกยังรู้สึกได้ไหม ชัดอยู่ป่ะ เวลาจิตมีภาวะ ตั้งขึ้น ใส่ใจในสิ่งใดรู้สึกได้ในสิ่งนั้นเนี่ย สิ่งนั้นคือตรงที่ภาวะที่มันใส่ใจในภายในนี่นะ ไม่ใช่พุ่งออกไปด้านนอกอย่างตามธรรมชาติเขาจะบอกอยู่ด้านนอกมันตามันเห็นรูปได้อยู่แล้ว หูได้ยินเสียงได้อยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยนะอะไรที่เราฝึกเนี่ยก็คือ รู้ลมหายใจรู้คู่เหยียดเคลื่อนไหวคือสิ่งที่จะรู้จากข้างใน ในกิริยาที่เขาเป็นเนี่ย ในเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเป็นต้นนี้มีหน้าที่ในตัวมันเอง เพราะมันทำได้ของมันอยู่แล้วมันมีความเป็นใหญ่ นี่เราเลยต้องศึกษาสิ่งที่มีภาวะความเป็นใหญ่อันนี้ ที่เป็นระเบียบของเขาอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยต้องใส่ใจกำหนดรู้ ก็กำหนดรู้ก็ต้องรู้แบบถูกต้อง ก็คือวิธีที่พุทธเจ้าแนะนำเนี่ยก็คือ กายคตาสติ แปลว่าความระลึกได้ ในกาย เพราะมันอาศัยกาย ตาอาศัยกาย หูอาศัยกายใช่ไหม มันมีกายนี้มันถึงมีตาหูจมูกลิ้นกายใจใช่ปะ เนี่ยก็เลยเราต้องรู้จักมันอะไรนะรู้ลมหายใจเข้านี่มีวิธี ที่รู้จักเขาคือใส่ใจกายคตาสติ ธรรมชาติของความใส่ใจนี้จะทำให้รู้จักอายตนะเพราะมันอยู่ มันอาศัยกันและกันอยู่นะ เป็นประตูด้านหน้าอยู่ เราฝึกที่จะรู้สึกรู้ตัวอย่างนี้เรื่อยๆก็จะรู้จัก สิ่งที่ทำหน้าที่ในตัวมันเองเนี่ยใน อินทรีย์หรืออายตนะของมัน ตัวนี้เนี่ย มัน ครอบคลุมทุกสิ่งเลยที่ มันจะผ่านเข้ามา ทั้งสภาพธรรมแล้วก็การทำงานของ ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ ใจแล้วก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ แล้วก็กระบวนการของธรรมะ การอยู่กับกายคตาสติ ก็คือจุด center หรือศูนย์กลางของการรู้จักสิ่งทั้งปวง มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นของที่ผ่านเข้าผ่านออกของมันเราแค่รู้ใส่ใจรู้เท่านั้น อันนี้พระเจ้าเนี่ยท่าน ก็สอนทุกอย่างนะในการเป็นอยู่ อันนี้ท่านสอน ว่าอันไหนควรเข้าถึงควรเข้าหา เห็นไหม แล้วบอกว่า ถ้า คฤหัสถ์ที่ประกอบด้วยธรรม9ประการนี้นะ เราไม่ควรเข้าไปหาไม่ควรเข้าไปนั่งไม่ควรเข้าไปอะไรวะ นั่งใกล้ถูกนะไงเห็นไหม นั่นลูกๆทุกคน ก็เลยต้อง ถูกอบรมถูกสอนว่าต้องทำอย่างนี้นี่ หลายที่ไม่ว่าที่ไหนแม้แต่ สถานปฏิบัติที่ไหน สำนักวัดวารามหรือที่ไหน หรืออะไรที่เป็นอันนี้ที่เป็น ที่ไหนละเนี่ยท่านไม่ได้เฉพาะเจาะจงบอกเพราะฉะนั้นมันกว้างในทุกสิ่งในทุกที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ย นะให้ไปที่ไหนให้ไปที่ที่เขา ต้อนรับด้วยความเต็มใจ ถ้ายังไม่ได้เคยไปก็ควร นะ ควรเข้าไปหาควรเข้าไปหาแล้วควรนั่งใกล้ ทำไมอ่ะทำไมพุทธเจ้าสอนให้เป็นอย่างนั้นนะ ทำไมเนาะนะ เพราะว่า คือสาวกของพุทธเจ้าเนี่ย นะขั้นต่ำเป็นอริยบุคคลนะ การที่ภิกษุหรือภิกษุณีผู้เป็นสาวก ในระดับอย่างนั้นนะ เข้าไปใกล้ใครก็มีประโยชน์ มีคุณใหญ่กับสถานที่นั้นกับบุคคลนั้น หนึ่งชนิดที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปเลยเปลี่ยนแปลงจิตเปลี่ยนแปลงใช่ไหม คนมีศรัทธาจะปล่อยให้เขาตายได้ยังไง ก็ต้องเข้าไปหาเขาเพราะเขาไม่รู้ เหมือนพุทธเจ้าอ่ะ ก็เห็นดูด้วยญาณแล้ว ก็ไปเลยถึงเวลาของคนนี้แหละขณะองคุลิมาน ท่านยังแวบไปหาเลย ท่านรู้ว่าคนเนี้ยจะพึงได้รับประโยชน์และความสุขอันใหญ่หลวง งั้นการเผยแผ่หรือการอะไรเกี่ยวกับธรรมะก็ต้องมองบนหลักฐานนี้ เขาไม่ต้อนรับเราพูดธรรมะเขาก็ไม่ได้อยากใส่ใจไม่อยากสนใจรำคาญเราจะไปนั่งทำอะไรให้เสียเวลากินข้าวให้เปลืองทำไม เอาจริงๆนะไปนั่งกินข้าวทำไมเปลืองวะ เปลืองอะไรเปลืองเมื่อยเคี้ยวนะ เมื่อยเกินนะ แถมยังต้องเดินไปอีกไปนั่งเหนื่อยไปหาอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาหรอกใช่ไหม จะเป็นด้วยเหตุปัจจัยอะไรมันบังเอิญนะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็รีบๆเพ่นออกมาแค่นั้นเนี่ย <laughs> ยิ้มอย่างเดียว เพราะว่าถ้าไม่มีศรัทธาอยู่ข้างหลังก็ด่าอยู่ดีทำดีแค่ไหนก็ด่าก็ว่ามันมีอัน มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีไงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเข้าไปอย่างนี้นะ แต่เราก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรทั้งนั้นเนี่ยกับโลกใบนี้ใช่ไหมพระเจ้าไม่ได้อะไร ท่านพูดเป็นกลางมากไง ควรไปที่ไหน ถ้าที่ไหนยังไม่เคยไปในที่ลักษณะนี้ควรไปนะ ไปโปรดไปให้ความรู้เนี่ยรู้เปล่า ในเวลาคนที่พูดเนี่ยใครเป็นคนพูดประโยคเนี่ยถ้าคนมากไม่ได้โลภะโทสะโมหะพูดอย่างนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม กายวาจามันจะอีกเรื่องอันนี้พุทธเจ้า ซึ่งในบริบท ในช่วงที่พระองค์อยู่ก็อย่างที่บอกเป็นสาวก เป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตามแต่ล้วนแต่เป็นพระอริยเจ้าเสียส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นท่านก็พูดเพื่ออนุเคราะห์ในสัตว์มีชีวิตทั้งหลายในมนุษย์ทั้งหลาย นะมันพรหมอะไร นั้นก็เลยเป็นลักษณะนี้ท่านแนะนำว่าเข้าไปอย่างนี้จะเป็นประโยชน์ถึงเข้าไปนั่งใกล้ไม่ใช่จะไป อย่างอื่นแต่ให้ธรรมะนั่นเองนะให้ธรรมะ สนใจเขาให้ใส่ใจเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้อน มีความต้อนรับมีความใส่ใจ เนี่ยเห็นไหมให้อาสนะด้วยความเต็มใจ ไม่ปกปิดของที่มีอยู่อะไรอีก มีของมาก ก็ให้มาก ไหว้ด้วยความเต็มใจ มีของประณีตก็ให้ของประณีต ถวายด้วยความเคารพไม่ถวายด้วยความไม่เคารพ นั่งใกล้เพื่อฟังธรรม ไงแล้วก็อะไร ยินดีภาสิทธิ์ของพระภิกษุณีนั้น ยินดีในคำที่สอนธรรม นะ เอาบางทีเราก็เข้าใจนะบางทีแว่มๆพระอาจารย์บอกไอ้รู้สึกตัวรู้ลม ขนาดเรากันเองเป็นยังไงล่ะ รู้แล้วนะนั่นอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> พูดมากจัง <laughs> แบบนี้แนวไหน <laughs> แบบนี้แนวไหน ใช่ป่ะ เนี่ยโอ้ย แล้วอุตส่าห์เข้าไปนั่งใกล้ว่าจะโปรดเขาหน่อยเขาย้อนกลับเอ้ยกูกลับแล้วกัน <laughs> ใช่ไหมใจก็รู้แล้วโอ้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดแล้ว เลิกคุยถึงเนี่ยแกก็ยังจ้องอยู่ถ้าสมมุติอย่างนี้ในนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ ใน9ข้อยังมีเข้าช่องพุทธเจ้าอยู่สัก100 80% อย่างเงี้ยเราก็จะจ้องอยู่ก่อนใช่ไหม ยังไงก็ไม่ทิ้งแหละนะสงสารเพลิน เรามีดีจะให้ เป็นของไม่ทั่วไปไม่ใช่ปัจจัยสี่ ใช่ไหม สมณะสาวกพุทธเจ้า สามารถให้ชีวิตใหม่ได้ทั้งชีวิตเลย ความเปลี่ยนแปลงอันใหญ่หลวงเราจะให้ ถ้ามีโอกาสได้ให้ก็ให้ เอาแค่ 80% ก็ยังดีแล้วก็ยังจะสนใจเขาอุ้มชูอยู่นะเนี่ยใช่ไหมแต่ไอ้โหสารพัดอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามีข้อใดข้อหนึ่งก็รู้แล้วเราธรรมะมันจะมาเข้าถึงง่าย เพราะก็จะหนักไปทางสงสัยลังเลชอบไม่ชอบมันจะหนักไปทาง มากไปด้วยนี่มันก็เป็นเครื่องกั้นเยอะ เหนื่อย งั้นถ้าไปกลุ่มแรกที่ควรไปกลุ่มนี้ กลุ่มที่ครบ9ข้อนี้ คนที่ครบ9ข้อนี้ต้องอยู่ในสายตาเลยนะ เฮ้ยทำไงดีวะ สิ่งวินิจฉัยแรกต้องอยู่ในสายตาเลย นะถ้าครบ9ข้อเนี่ย สุดๆเลย แสดงว่าเขาพร้อมแล้ว หัวใจเต็มร้อยเต็มทีแล้ว ทำเขาถึงตรงนี้เราจะต่อให้เขายังไงนะให้เขา พ้นจากตรงนี้ตรงนี้นี่มันต้องเป็น แบบแน่นอนที่สุดเลยนะสาวกพระเจ้านะสาวกสาวิกาพระเจ้านะภิกษุภิกษุณีที่ท่านเป็นอริยเจ้าไอ้อย่างเราขี้ดินขี้เลนเนาะก็ฝึกต่อไปเอาตัวก่อนรู้สึกตัวในกายเรื่อยๆได้ยินเรื่อยๆเนาะ ฝึกสูตรแต่จำหลักนี้ไว้ดีๆจะไปไหนตรงไหนเนี่ยจำหลักนี้นี่ ถ้าเป็นลูกหลานเราเองเราต้องสอนเขานะเนี่ย ลูกหลานเรา ต้องสอนให้ต้อนรับสมณะมีอะไรก็รู้จักให้ เนี่ยให้ตรงกับสูตรพุทธเจ้าแล้วเด็กคนนั้นน่ะอนาคต เขาจะได้ดีตามใดที่โลกใบนี้ยังมี พระอริยเจ้าอยู่ก็จะได้พบเขาสักวันหนึ่งเขาจะได้โอกาสชีวิตที่ดี นะได้ศีลสมาธิปัญญาเข้าไปหล่อหลอมแล้วก็ได้กินยาวไปข้ามภพชาติไปอีกโอ้โห ต่อไปอีก ไม่มีหมดเลย แล้วก็จะไปเจอพระอริยเจ้าอีก ถ้าไม่หลงตกหล่นก็ จะพึงสำเร็จให้ทำไม่ต้องมาเวียนอยู่กับอารมณ์ บ้าบองี่เง่าสารพัดในตัวเองกับคนอื่นอยู่เนาะ อ่ะโอเคตื่นตัวอยู่เสมอก็ตั้งใจมั่นอยู่เสมอสาธุ